สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวประกอบตู้แร็ครุ่นใหม่ของทางเรานะครับของตัว GLINK จี ซี เก้า ยู นะครับผมกับตัว จี ซี สิบสอง ยู ขนาดความลึก สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับซึ่งหลักๆนะครับผมวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง สีเลยนะฮะทั้ง สอง รุ่นนะครับก็จะมีสีดำนะครับผมแล้วก็สีขาวนะครับผมก็สามารถเลือกใช้นะครับปรับแต่งตามหน้างานได้เลยนะครับว่าอาจจะวางสีขาวหรือสีดำนะครับผมประมาณนี้นะครับก็สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของทางเรานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับก็จะมีดังนี้เลยนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นฝาบนนะครับมีรูใส่พัดลมให้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นฝาล่างนะครับหรือฐานนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นคานนะครับเป็นคานเป็นตัวเสานะครับอ่าแล้วก็ด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวโครงนะครับผมโครงก็จะมาสองข้างนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับอาจจะให้ดูรอบๆนิดนึงนี่นะครับโครงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของตัวใส่ผนังนั่นเองนะครับใส่วอลนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นถาดนะครับนี่ครับด้านนี้เลยถาดแถมมาให้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นฝาข้างนะครับมีรูสำหรับเก็บสายเก็บอะไรก็ว่านไปนะครับปั๊มนูน GLINK สวยงามนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับตัวนี้จะเป็นฝาหลังนะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่ตัวติดผนังนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นฝาหน้านะครับฝาหน้าจะเป็นอ่าเป็น tempered glass นะครับก็มีรูระบายความร้อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวโครงต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีพวกชุดน็อตต่างๆนะครับชุดน็อตชุดกลอนประตูนะครับนี่นะครับก็แถมมาเผื่อด้วยนะครับสำหรับเผื่อหายเผื่ออะไรอย่างนี้นะครับชุดกลอนประตูหนึ่งอันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะนำตัวฐานนะครับมาตั้งนะครับแล้วก็ใส่ตัวเสาเข้าไปนะครับวิธีการดูด้านหน้าด้านหลังนะครับสำหรับด้านหน้านะครับผมก็นี่ด้านหน้าก็จะเป็นช่องกว้างนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบแคบนะครับก็ให้เราใส่เข้าไปนะครับโดยลักษณะนะครับตัวนี้เอาไว้ด้านในนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมและลำดับถัดมานะครับเราก็จะนำตัวน็อตนะครับไปยึดนะครับโดยลักษณะน็อตก็จะเป็นแบบน็อตเล็กที่สุดนะครับนี่นะครับก็นำไปยึดกับตัวตัวเสากับตัวฐานนะครับและหลังจากที่เรานะครับยึดตัวเสากับตัวฐานเรียบร้อยนะครับผมก็ให้นำตัวฝาบนนะครับมาเชื่อมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตรงไหนด้านหน้านะครับดูดูจากตอนแรกนะครับแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนี่นะครับผมหลังจากที่เราใส่ตัวฝาบนเรียบร้อยนะก็ยึดด้วยน็อตตัวเดิมนะครับคือตัวเล็กที่สุดนะครับอ่ะใส่เลยครับ ครับผมหลังจากที่เรายึดน็อตด้านบนนะฮะก็จะมีในส่วนของด้านหน้านะครับที่เราต้องยึดเพิ่มนะครับก็คือตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างของโลโก้นะครับทั้งสองด้านเลยก็นำน็อตตัวเดิมนะครับยึดเข้าไปได้เลย ครับผมหลังจากที่เรายึดในส่วนขององค์ประกอบเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะยึดในส่วนของตัวเสานะครับตัวเสาก็นี่นะครับวิธีการดูด้านหน้านะครับผมก็มันจะวางลักษณะนี้นะครับนะครับไล่ขึ้นมานะครับอันนี้คือตัว เก้า ยู นะครับก็คือ หนึ่งถึงเก้า นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับโดยช่องนะครับที่เราจะนับกันนะครับผมข้างหน้าเราจะนับทั้งหมดสี่ช่องนะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับข้างหน้าเราจะยึดรูที่สี่อ่ะแล้วก็ยึดเข้าไปนะครับกับน็อตก็จะเป็นน็อตตัวเดิมนะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหลังนะครับเราก็จะนับมาทั้งหมดห้ารูนะครับนี่นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับโดยอยู่ตำแหน่งที่รูที่ห้าพอดีนะครับก็นำเสามาวางนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวเดิมนะตัวเล็กที่สุดเข้าไปเลยนะครับ และนี่ก็คือชุดน็อตสำหรับใส่ในส่วนของตัวถาดนะครับก็ เราจะเลือกในส่วนของความสูงนะครับก็เราเราจะเลือกเองนะครับว่าเราต้องการจะให้อยู่สูงประมาณไหนก็เราเลือกใส่เองได้เลยนะครับแล้วก็เรานำตัวกิฟต์นะครับมาใส่เข้าไปนะครับ เลือกความสูงแล้วก็ใส่นะครับเราจะใส่ประมาณนี้ได้เช่นกัน และลำดับถัดไปนะฮะเราก็จะนำตัวถาดนะฮะใส่เข้าไปในตู้นะครับก็อ่ะใส่เข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ลำดับถัดมานะครับหลังจากเราใส่ถาดเรียบร้อยนะครับก็จะปิดในส่วนของตัวฝาข้างนะครับนี่ครับเราก็จะใส่ตัวตัวนี้ตัวล็อกนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ กดเข้าไปอ่านี่นะครับแล้วก็ลองกดดูนะครับนี่ได้นะครับปกติ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะมีสลักนะครับตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ นี่ แบบนี้เลยใส่เข้าไปกดสลักตรงนี้ ดันเข้าแล้วปล่อยนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดจุกตรงนี้ อ่ะเป็นอันเสร็จนะครับหลังจากที่เราปิดฝาข้างเรียบร้อยนะครับผมก็จะนำฝาหลังนะครับฝาหลังที่มีเป็นวอลเล็ตนะครับผมตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับก็วัดให้ตรงนะครับแล้วก็ยึดน็อตตัวเล็กนะครับใส่เข้าไปนะครับนี่ อ่ะนี่นะครับเราจะใส่ทั้งหมดหกจุดนะครับ ครับผมและหลังจากที่เราประกอบส่วนประกอบอื่นๆเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะใส่ในส่วนของตัวประตูหน้านะครับประตูหน้าที่เป็น tempered glass ตัวนี้นะครับอ่ะวิธีการใส่นะครับเราก็จะต้องนำตัวสลักนะครับมาใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำการใส่เข้าไปให้ตรงนะครับและตรงนี้จะเป็นสลักให้เรากดนะครับกดลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยัดเข้าไปให้ตรงรูนะครับแล้วมันก็จะทำการดีดปักเข้าไปนะครับมา แล้วก็จะดีดนะครับผมแบบนี้นะครับปิดได้เลยนะครับ นะครับหลังจากที่เราใส่ตัวประตูเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะทำการใส่ตัวกรอนนะครับกรอนก็จะมีอุปกรณ์สองอย่างนี้เลยนะครับวิธีการใส่นะครับเราใส่เข้าไปให้ตรงนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วด้านนี้นะครับผมเราก็ถอนตัวน็อตออกนะครับ นี่นะครับเอาออกมาแค่ตัววงแหวนนะกับตัวน็อตข้างนอกนะครับ นี่นะครับให้มันตรงแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็นำตัว ตัวสลักนะครับเอาให้ตรงนะครับตรงแบบนี้เลยแล้วก็ใส่น็อตคืนกลับไปนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับนะครับหลังจากที่เราได้ได้ลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ทำการงอนะครับงอออกมาทางข้างแล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับเข้าไปแบบนี้แล้วก็นำน็อตตัวนี้นะครับผมขนาดเท่านี้มาทำการล็อกยึดเข้าไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวฐานที่เราต้องยึดน็อตด้วยนะครับแต่ว่าพอดีเพื่อความสะดวกของทางทีมเราก็เอาตัวนี้วิธีนี้มาไว้ขั้นสุดท้ายนะครับเพราะมันจะได้ง่ายอ่ะใส่ได้เลยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการประกอบตู้แร็คตัว จี ซี เก้า ยู กับ สิบสอง ยู นะครับที่ขนาดความลึก สี่สิบห้าเซนติเมตรนะฮะก็ประกอบง่ายนะครับผมก็ประกอบคนเดียวก็ทำได้นะครับผมพี่ช่างที่บ้านอาจจะไปเดินสายเดินงานอะไรพวกนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ไปติดเป็น wall rack นะครับผมใช้งานกับตัวผนังไปได้นะครับก็ใส่ในเรื่องของตัว เอ็น วี อาร์ ดี วี อาร์ อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ไปนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ